มาถึงแล้ว ร้านนี้นะคะเขาบอกว่าเป็นบาร์ลับ
จากขอบฟ้าจะเวลาจาก Peacemaker บทเพลงด้วยนะครับขอบคุณครับ
ที่ ลับ
อยู่กับบทเพลงสบายๆ
จริงๆทุกคนดูนะรอบนอกเป็นแบบนี้ค่ะ
นะเพลงแนะนำกันไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับผมอยู่กับพวกเราสองคน
ลับไม่ลับดูเอามันเป็นเหมือนเป็นหมู่บ้านอะ
ในชั่วโมงที่ 2ถึง4ชั่วโมงนี้ด้วยนะฮะ
หมู่บ้านอะแล้วผ่ากลางอะค่ะ ไป วันนี้ผู้ชายพามาดินเนอร์
อย่าลืมกับกิจกรรมวาเลนไทน์ด้วยนะครับผมและอีกแค่เพียง3 วันนะ
มาสะดึกเชีย
3วันนะครับผมก็มา ใช้บริการได้นะครับที่เวทีสดสองวงด้วยเนาะในวันที่
โอ้ยมีความฟุ้งฟิ้งน่ารัก
14 นะครับแล้วก็สามารถจับจองที่นั่งได้แล้วนะเพราะว่าถ้าเกิดว่าเผื่อ
มาถึงก็
walk in เข้ามานี่กลัวจะไม่มีนะโต๊ะไว้
น่ากินเลย มาสองที่อะค่ะ
คอยให้บริการนะครับผมก็สามารถจับจองที่นั่งล่วงหน้าได้เลยนะฮะ
เดี๋ยวเราหาโต๊ะกันแป๊บหนึ่ง
ที่ไม่ว่าจะเป็น Facebook Fanpage The Nive ด้วยนะครับหรือว่า ไม่มีขึ้นตามนี้
มีเลยมีดนตรีสดด้วย
<laughs> เราไม่ได้ถ่ายทอดสดอยู่ครับเพื่อน
ดนตรีสดมีถึงกี่โมงอะคะ
นะครับผมก็ใน
อ๋อโอเคค่ะ
Facebook Fanpage นะครับแล้วก็ที่เคาน์เตอร์ด้านในได้เลยนะครับ
อ๋อมีเวลาใส่ครึ่งชั่วโมงวันนี้บิวมาดึกมาก นั่งตรงไหนอะเนี่ย
มาถึงกันดีกว่าเดี๋ยวมาแล้วจะได้ไม่เสียอารมณ์กันนะฮะ
บรรยากาศน่ารักมากเลยทุกคนเดี๋ยวหาโต๊ะก่อนแป๊บนึงนะตอนนี้เราก็ได้โต๊ะแล้วนะคะ
อาจ แน่ใจ ว่าพรุ่งนี้
แทนผู้ชายได้โต๊ะแล้วแต่ว่าเป็นโต๊ะนั่งชิล
เรื่องของเรา จะสุข หรือแสนเศร้าจึงวอนขอดาวให้ช่วย
มีร้องเพลงนะคะแล้วก็มีจอให้ดูบอลด้วย ริมน้ำเลย
บอกที
มีความแบบว่าก้อนเมฆแบบพารากอนมากเลย มีริมธารอยู่ด้านหลังด้วยนะ ทุกคน
หากว่าเขา
ริมธารอยู่ด้านหลัง
มีใจให้ฉันจริง
น้ำสีฟ้ามากเลยอ่ะ
และคอย
เมนูที่นี่มาสองเล่มนะคะ
ดวงดาวให้ ช่วยฉันสักที
มีเมนคอร์สนะคะ
เนื่องจากตอนนี้ฉันรู้สึก
โอ้น่ากิน
จิตใจมันอ่อนไหว
เป็นสลัดเนาะสเต็ก
อยากจะ รู้ว่าเขาเป็นยังไง จากคำพูดวันนี้
อีกอันนึง ขอข้ามขั้นตอนไปเลยได้ไหม
เพราะฉันเพิ่งบอก
ขอเป็นค็อกเทลก่อนเลยได้ไหม
รักไปและเขา
<laughs> โอ้น่ากินจัง
ก็ รับฟังทุกอย่าง
ของร้านนี้นะคะ
ทุกถ้อยคำเหมือนความฝันแต่ฉันเองก็ไม่อาจแน่ใจ
ที่นี่ไวน์ขายยังไงอ่ะ น่าจะเป็นค็อกเทลเป็นแก้วแน่เลย อันนี้ไวน์
ว่าพรุ่งนี้ เรื่องของเราจะสุข
ว้าว เดี๋ยวเราไปสั่งอาหารกันนะคะ
หรือแสนเศร้าจึงวอนขอดาวให้ช่วยบอก
อุ๊ยอันนี้น่ากิน โอ้ส้มตำน่ากิน
ช่วยบอกให้ฉันได้รู้
เฮียส้มตำไหม
ให้มั่นใจ
ส้มตำน่ากินค่ะ เค้กก็มีนะเนี่ยชอบ
การ รอคอย
ได้โต๊ะเร็วทุกคน โชคดีที่เขามีไฟอ้าว เขามีไฟให้บิวแล้วไฟมันดับไปอ่ะบิวไปโดนอะไรมาน่ะทำไมไฟมันดับอ่ะ <laughs> ก็เลยจะบอกว่าไฟช่วยชีวิต เรานะคะ อ้าวทำไมไฟมันลิบลี่อ่ะเมื่อกี้มันยังสว่างกว่านี้ <laughs> อ๋อ เป็นระบบน็อกน็อกเหรอ อ๋อ ทีนี้ ยมันผู้ชายจีเนียน่ะรู้ได้ไงอ่ะ
ตัวเองเท่าไรเธอก็เหมือนเดิม
อุ้ย เฮ้ยต้องไปหาซื้อแล้วทุกคน
จะเปลี่ยนเท่าไรแล้วเธอก็เป็นเหมือนเก่า
ตอนนี้พนักงานกำลังจับจ้องเราอยู่ว่าเราเล่นโคมไฟเขาทำไม
ต่อให้ทำดีกว่านี้
ตื่นเต้นตื่นเต้นกับโคมไฟ ถ้าไม่มีโคมไฟนะหน้ามืดตายเลยอ่ะทุกคน
ทำสิ่งที่เธอต้องการ
อ่ะ นี่
ก็ไม่รู้ตรงไหนที่เรียกว่าความ
แต่จะบอกว่า ด้วยความอยากเก๋ๆ
พอใจ ต้นเหตุที่เธอ
ตอนนี้นั่งยองนั่งยองจริงๆก็ยืดขาได้แหละทุกคนแต่สภาพมันจะเป็นแบบนี้
พูดมาคือฉันไม่ดี หรือเปล่า
ตอนนี้สภาพวิวเป็นอย่างนี้ค่ะ จะยืดขาก็ได้นะอ่ะนี่
เธอหมดรัก
แชร์แดน แต่แบบกระโปรงปิวเวอร์เพราะว่าอยากได้ feel แบบนั่งข้างริมน้ำไง บอกมันก็จะเป็นแบบนี้ทุกคน แล้วตอนนี้เราผู้ชายขายาวด้วย
รักคนที่รักฉัน
เดี๋ยวต้องถอดรองเท้าแล้วล่ะเพราะแลดูแบบว่าจะชิลกว่า
เปลี่ยนไปรักคนที่ห่วงใย
ถอดรองเท้าดีกว่า
ต้องมีน้ำตา
ใช่ไหมคะ
ไปรักคนที่รัก
ยืดขาไปเลยยืดขาเอาขาหันไปจุ่มน้ำด้านนู้นเลยค่ะ
ที่เป็น
ไปดิขยับไปดิ
ไม่ไร้ค่า
เอาน้ำจุ่มลำธารได้ไหมคะ
เปลี่ยนใจรักใครคนใหม่
<laughs> โดนด่าแน่ นั่งอยู่ริมธารตรงนี้เป็นโซนด้านหน้านะคะ นักดนตรีอยู่นู่นทุกคน
อย่างที่เคยว่าดี
แล้วก็ดูบอลได้ด้วย
ไม่ดี
ดีต่อใจมากๆอะไรมาเอ่ยโมจิโต้ใช่ไหมคะโมจิโต้มาแล้วเย่
อยากจะรู้ว่าเคยรักกัน หรือเปล่า
แช่แดน นี่ไง
หากว่าเธอได้ลืม
โมจิโต้มาแล้ว
ทุกอย่างที่เรียกว่าเรา
โมจิโต้ของใครของเราเอง
สิ่งที่ฉันจะเปลี่ยน
ทุกคน อาหารมาไวมาก
ที่ทำให้ฉัน
เราฝั่งเฮียนะแบบนั่งตรงเนี้ยถ่ายรูปสวยมากทุกคน
ต้นเหตุที่ไหน
เราผู้ซึ่งชอบข้ามขั้นตอนเราเป็นคนชอบกินของหวานก่อนของคาวเสมอ สองโต๊ะพอไหมเนี่ยวันเนี้ย มากันสองคนนะแต่ทำเหมือนมากันแบบทั้งครอบครัว ขอบคุณค่ะ เอ๊ะในนี้จะมีแหวนแต่งงานไหมนาอ๋อลูกหนึ่งลืมไปค่ะ <laughs> อ่ะไม่มีแหวนแต่งงานอย่างนี้เหรอ มีไหม มีไหมอาดีเด เป็น gift voucher ช้อปปิ้ง100,000ก็ได้นะไม่ติด
เอาไปเลย
เอาไปเลย
บัตรเครดิตแล้วรูดไปเลย
<laughs> ไม่เอาไม่ได้อยากได้เงินอยากได้ของ จะดูว่าซื้ออะไรให้ชอบให้เงินอะ
ไม่ซื้อ
เป็นผู้ชายที่ไม่โรแมนติกเลยอะชอบให้เงิน
เลือกให้ก็ไม่
ผู้หญิงบางทีเขาก็ไม่ได้อยากได้เงินปะ
ก็เลือกให้ก็ไม่ถูกใจ
เรื่องให้ไม่ถูกใจผู้ชายคนนี้แบบว่า
ซื้อเองไปเลย
ซื้อเองเอาเงินไปเลยให้ไปซื้อเอง <laughs> น่ากินนะ อันนี้เขาบอกว่าเป็นเมนูวาเลนไทน์ค่ะ Valentine Day อันนี้ต้องมากินแล้วก็เลยสั่งก่อนเลย ส่วนอันนี้ไม่เกี่ยวกับวาเลนไทน์นะ เพราะว่ากินเป็นปกติอยู่แล้ว ส้มตำน่ากินมาก เสร็จส้มตำไม่แพงนะ100 กว่าบาทเอง มีทั้งไก่ทั้งส้มตำแล้วก็มีข้าวเหนียว อ่ะข้าวเหนียวกูจะเอาไปแล้ว อันนี้สเต็กค่ะ น่ากินน่ากิน อาหารเร็วมากเวอร์ อุ๊ยวันเกิดใครอ่ะ ดูบรรยากาศรอบๆ เป็นน้ำ จริงๆมันมีแบบว่าให้นั่งด้านในด้วย แล้วก็ตรงนี้เป็นส่วนของ outdoor นะคะ แล้วก็มี rooftop นั่งบนชั้นบน แต่ว่าไม่ค่อยมีคนอ่ะ ก็เลยแบบนั่งข้างล่างดีกว่า
สุขสันต์วันเกิดด้วยนะครับผมขอให้สุขภาพแข็งแรงแล้วก็คิดสิ่งใดสมความปรารถนาทุกอย่างด้วยแล้วกันนะครับผมที่
เนาะ วันเกิดใครเนาะ Happy birthday ค่ะ
ร่วมเกิดเป็นสถานที่จัดงานวันเกิดวันนี้ด้วยนะครับผม
โหด มันเหมือนมันใส่ อะไรด้วยไม่รู้อ่ะ สลับกันไปสองแก้ว คนเดียวเมาตายไปเลยวันนี้ ใครเป็นแฟนคลับจะรู้ดีว่าสองแก้วนี้ไม่ทำให้บิวเมาตายแน่นอน <laughs> จริงวันนี้คนหนึ่งยังไม่เมาเลย สองคน ตอนนี้นะสภาพคือแบบดูแบบหรูหราไฮโซใช่ไหม ดูสภาพนะคะ
อย่างเราเป็นแขก เราเดินไปตรงไหนก็แล้วแต่
ถอดรองเท้านั่งกินข้าว ยืดขาด้วย สภาพ สภาพ สถานที่เขาดีนะเขาสวยนะ ดูชิลนะ มีบริการอันนี้ด้วยเนาะอะไรอ่ะ ที่ฉีดยากันยุงอ่ะ ที่ฉีดยากันยุงด้วยเนาะ วาง ไว้ที่โต๊ะให้เลยอะค่ะ แต่ก็ไม่รอดนะ โดนไปหนึ่งดอก ยุงกัดมือไม่รู้ตัวเลยบิว อันจริงมุมเนี้ยเหมือนตอนเนี้ยเหมือนกูอยู่ชายทะเลเลยอะ <laughs> มีลมด้วย มีลมที่แบบชายหาดที่ยังไม่กางร่มให้ นั่งอยู่ริมสระนะ อุ๊ยหล่นไปแล้ว <laughs> ลื่นไปหมดเลยอ่ะ แค่ดาน กินริมหาด ไม่เอาไม่กินข้าวเหนียวดึกแล้ว ไม่กินแล้ว
ไอ้เจ้าเนี่ย
อย่าเรียกว่าดึกเรียกว่าหัวค่ำไปเพราะวิวเริ่มกินตอนตี 3
จากมาจาก
ให้ดูบริเวณโดยรอบนะ นี่ คนติดดินเขาจะนั่งกินแบบนี้ แต่ตอนนี้ผู้ชายกำลังมีปัญหา หาพนักงานไม่ได้ ลืมสั่งน้ำเปล่ามัวแต่ไปห่วงค็อกเทล ว่าพนักงานจะเห็นเราไหมเพราะตอนนี้บิวไม่เห็นพนักงาน ไม่ได้บอกให้กล้องนะบอกหาพนักงานเผื่อจะมีพนักงานเห็นเรา
ไม่น่าเห็นนะบอกสภาพนั้นเขานึกว่า bye bye กับกล้อง
เขาอยากได้น้ำเปล่าอยากได้น้ำเปล่า พนักงานอยู่ไหนทุกคน ลืมสั่งน้ำเปล่าเฉยเลย อ้าวนี่ไง เจอแล้วเจอพนักงานแล้วทุกคน แต่เด่นมาเร็ว ลืมสั่งน้ำเปล่าอะค่ะ
น้ำตาล1 ขวดนะคะ
เอาน้ำแข็งไหมไม่เอาโอเค ผู้ชายได้น้ำเปล่าแล้ว นานกว่านี้ผู้ชายจะโดดลงมากินในสระละ โดดลงมากินในสระไหมคะ นี่ไงลำธารไงกวักน้ำกินไง แบบเหมือนตอนที่เราอยู่ในป่า ฮะ survival ไง survival ลูกชายไม่เล่นด้วยอ่ะ ลูกชายไม่เล่นด้วย ชีวิตมันเศร้าดราม่าเฉย ชีวิตมันเศร้าต้องปลอบโยน ชนะหนึ่งใบ หรือว่าเงินเข้าบัญชี500,000รีบเลย ผู้ชายรีบเอาใจเลยกลัวโดนชาแนลหนึ่งใบ เลือกกินเก่ง อยากได้มุมนี้ เพราะว่ามุมนี้มันได้วิวน้ำธารข้างหลังแต่ผู้ชายไม่ยอมย้ายที่กับเราผู้ชายตาเก่ง <laughs> นี่ไงนี่ไงนี่ไง ตรงนี้มันเป็นบ้านเนาะเป็นเหมือนเป็นบ้านด้านหลังอุ้ยอุ้ยตะคริวกินขาอุ้ยตะคริวกินขา โอ้ ตะคริวกินขา นั่งงอเข่าเยอะอะเมื่อกี้บอกพนักงานว่าถ้าเกิดว่านั่งตรงนี้เราไม่ไหวอะขอย้ายไปนั่งโต๊ะข้างบนนะคะขอบอกก่อนเพราะว่า นั่งงอเข่าไม่ไหวอายุมากแล้ว <laughs> ออกตัวก่อนเลย ดูดิ นั่งขัดสมาธิดินเนอร์ เอาเดนั่งขัดสมาธิดินเนอร์เอาเด
กินนั่งข้าวต้มกุ้ยอยู่ที่บ้าน
อะ
เหมือนกินข้าวต้มกุ้ยที่บ้าน
เหมือนกินข้าวต้มกุยอ่ะ <laughs> นี่ไง ก็เฮียบอกว่าอยากได้ชิลมาอยากได้นั่งชิลไหมอ่ะชิลพอมานั่งกับพื้นเลยตอนเนี้ย ยากนะผู้ชายคนนี้เรื่องเยอะนะเรื่องมากนะ เรือไม่เอาโรงแรมไม่เอา rooftop กลางเมืองไม่เอา ไม่เอาอะไรอีกนะ ร้านดังมากต้องจองคิวต้องจ่ายพิเศษไม่เอา ไอ้ที่พูดมาทั้งหมดจะโดนมาหมดแล้วล่ะ <laughs> ปีนี้เลยบอกว่าเอาเขาเรียกว่าเป็นร้านคาเฟ่ใกล้บ้าน ก็ขับรถแป๊บเดียวถึงไงร้านเนี้ย เพราะว่าบ้านเฮียอยู่ใกล้ บ้านเฮียอีกหลังนึงอยู่แค่ตรงนี้เอง ตรงนี้เขาเรียกอะไรนะ กระทุ่มล้มเนาะซอยกระทุ่มล้มซึ่งมันใกล้บ้านเฮียไง เพราะว่าบ้านเฮียเขาอยู่สายสี่ นี่ไง สบายๆง่ายๆใกล้บ้าน คือมันไม่น่าเชื่อนะว่ามันมีร้านอย่างนี้อยู่ตรงนี้ด้วยเนาะ มันแบบ มันว้าวเนาะ เข้ามาในซอยหน่อยเดียวเองนะก็เจอแล้วนะร้านเนี้ย แล้วเขาเปิดมาเป็นปีแล้วนะไม่รู้เรื่องเลยไม่รู้เลยจริงๆพอดีกำลังหาร้านที่แบบว่าร้านนั่งชิลวาเลนไทน์อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าอย่างที่บอกว่าตัวเลือกมีไม่มากเพราะว่าผู้ชายอ่ะข้อแม้เยอะ แล้วก็ทุกปีโดนมาหมดแล้ว ก็มาเจอร้านนี้นะคะ บิวว่าบรรยากาศดีโรแมนติกเหมาะแก่การที่แบบว่ามาดินเนอร์กัน2คน หรือมากันหลายคนก็ได้นะคะเพราะว่าพื้นที่บริเวณก็กว้างอยู่จริงๆมุมถ่ายรูปเยอะนะแต่ว่าบิวมากลางคืนมันจะไม่ค่อยเห็นแล้วล่ะทุกคน แต่ก็แนะนำราคาก็ไม่แพงเลยเนาะ
ไม่แพง
ราคาไม่แพงเลยราคาไม่แพงเลย
พอรับได้
งั้นมื้อนี้เขาออก ผู้ชายทำช้อนหล่นเลย วันนี้บิวจ่ายไงมื้อนี้ถูกแล้วเดี๋ยวมื้อบังแคให้เฮียจ่าย
แพงๆเดี๋ยวกินหากินที่บ้าน
<laughs>
เดี๋ยวทำให้กิน
Chef's table ที่บ้านใช่ไหม โอมากาเสะที่บ้านนะ แซลมอนก็ได้ แซลมอนตัวหนึ่ง โอมากาเสะที่บ้าน โอ้โห เหน็บกิน2รอบแล้วอ่ะเหน็บกินเพราะอะไรบ้าง ใส่นางทับขา ตะคริวขึ้น2รอบละ วันเนี้ย เห็นปะเห็นปะเห็นปะ เดินผ่านลำธารไปด้วยได้ด้วยนะ ชิลขนาดไหน เดี๋ยวไว้เดี๋ยวรีวิวให้ดูว่ามีมุมสวยๆตรงไหนบ้างนะตอนนี้เดี๋ยวบิวขอไปกินก่อนนะคะจริงๆชุดเราน่ารักนะทราบบอกว่าแต่งตัวอะไรอ่ะ ใส่เสื้อคลุมทำไมอ่ะ เราหนาวว่าดูพัดลมดิ นั่นคือสาเหตุที่ทำให้เราใส่เสื้อคลุมตลอดเวลา เขามีพัดลมให้เราเยอะเกินไปแล้วนะ <laughs> หนึ่ง เอ้ยพัดลมอีกตัวหนึ่งอยู่ไหนนะ จากไหนก็มันมองไม่เห็นนะนู่นสอง ผมเข้าปากไปหมดแล้วเนี่ย ชุดเราน่ารักนะ ปักเลื่อมค่ะปักเลื่อมสวยๆ สวยไหมคะ ใส่ทำหน้า เหมือนโดนบังคับเลยอ่ะสวยไหมคะ
สวยมากเลยค่ะ
สวยมากเลยเหรอเธอ อีกรอบได้ไหมสวยไหมคะ
สวยค่ะ
สวยค่ะ เหมือนโดนบังคับแบบเพื่อนสาว บอกแล้วว่าพัดลมร้านนี้ดีเกิน ก็บอกว่า นี่มี เป็นทางเลยมี เอี้ยวมาเอี้ยวมาเอี้ยวตามมาตามมาตามมา เท้าเปล่าใช่ไหม เวอร์เวอร์มากเวอร์อยู่คนเดียวเวอร์อยู่ มันพิ้วใส่แล้วมันสบายตัวนะตัวเนี้ยทุกคน น่ารักไหมน่ารักไหม free size ด้วยแค่นั้นแหละไม่มีอะไรหรอกอยากจะอวดชุด มีมุมถ่ายรูปด้วยมีกูดาบด้วยนะทุกคน เสียงสี่ก็มา ว่าไงครับหนังสือโคนันคุง <laughs> อุ้ยเดี๋ยวไปทางไหนเนี่ย เราต้องเดินผ่านทางไหนเนี่ยลงละ
เนี่ยนั่นแหละ
อ๋อไปทางนี้ นักสืบโคนันคุง ต้องเดินไปทางนี้นะครับ ก้อนเมฆตรงนั้นน่ารักปะเอ้ยน่ารักอ่ะ คือเราอยู่จนแบบเขาปิดหมดแล้วอะทุกคน นี่มันคือ น่ารักอะ เรากำลังจะเข้าปราสาทกันนะคะ มีความโซ่นี่ไงนี่ไงนี่ไงเหมือนเราอยู่ในปราสาทและอีบิวก็อาจจะตกน้ำได้ เรากำลังจะเข้าปราสาทไปเพื่อ หาเจ้าชาย มโนอีกแล้ว ทีนี้มีน้ำตกด้วยอ่ะ เมื่อกี้เรากินส้มตำแล้วเราผ่านน้ำตกไง ฮาแดน อารมณ์แบบเนี้ย อารมณ์แบบเนี้ยทุกคนอธิบายไม่ถูก นี่ไง จุดนี้เหมาะกับการถ่ายรูปแต่ไม่เหมาะที่จะคุยกันนะคะเพราะว่าเสียงดังมาก นี่ไงคน ยังไง เจ้าชาย <laughs> เจ้าชายหรือขี้ข้าตอนที่ทุกอย่างอย่างนี้หมดแล้ว
เนี่ยไปยืนเขา
ใส่ส้นสูงไงดีต้องถอดรองเท้าเปล่า โดเชกาบาน่านะเว้ยคู่เนี้ย รองเท้าพังนะ ตรงนี้ทำให้บิวคิดถึงอะไรรู้ป่ะ ตอนไปสิงคโปร์อ่ะ <laughs> ไอ้ที่มันเป็นไปดูแบบ Underwater World สัตว์น้ำ <laughs> อารมณ์นั้นเลยทุกคน อุ้ยมุมนั้นน่ารักมุมนั้นน่ารักเดินผ่านยังไงอ่ะ เดินผ่านนี้เหรอ เป็นหินนะ เราต้องเดินผ่านหินนะนี่ นี่ เดี๋ยวกลับกล้องให้ดู ตรงนี้มีเคาน์เตอร์บาร์ feel แบบมุมแบบเสพธรรมชาตินิดนึงแล้วก็ตอนนี้ผู้ชายคือกำลังจะออกจากปราสาทแล้ว กลับมาก่อนผู้ชายกลับมาก่อน องครักษ์ของฉันอ้าวไม่ฟังเลย มุมถ่ายรูปเยอะมากนะมุมถ่ายรูปเยอะมาก ผู้ชายกลับมาก่อนผู้ชาย ผู้ชายกลับมาก่อน ผู้ชายบอกว่าผู้ชายไม่กลับมาแล้ว นี่อันนี้ทางเข้า นี่คือทางเข้า
KTC ลด 10%ด้วยตัว
อ้าว
เรามี KTC แต่เราไม่ได้ใช้
อ้าวโง่เลย
เราไม่เห็นป้าย
เมื่อกี้เราไม่รู้ไงว่ามีส่วนลดอะไรใดๆอะค่ะมีบัตร KTC ก็มาใช้นะคะที่นี่นะคะ จริงๆมันมี rooftop ด้านบนด้วยนะแต่ว่า เป็น feel แบบอยากนั่งริมน้ำไงริมน้ำริมน้ำถอดรองเท้าอยากกินแบบ feel ติดดิน ไม่น่าเชื่อนะมีร้านอย่างนี้อยู่ด้วยดูดิ ข้างถนนคือเป็นหมู่บ้านคนนะเว้ย oh my god นะคะอะถ้าใครอยากมากินแบบบรรยากาศอย่างนี้นะชิลๆก็ลองมาดูนะคะที่นี่อาหารก็โอเคกลางๆก็แล้วแต่คนเพราะว่าบิวเป็นคนไม่กินเผ็ดไงแต่ว่าราคาคือดีราคาคือถูกไม่แพงแล้วก็ feel บรรยากาศคือโรแมนติกนะคะ นี่ ที่นี่เอ้ากล้องกลับอยู่ขอโทษทีนะคะชื่อร้านนี้ นะคะ feel ปราสาทแบบนี้ เก๋ๆนะ แล้วแวะมาทานนะคะมาดินเนอร์วาเลนไทน์กันได้นะคะที่นี่บ๊ายบาย ไปแล้วผู้ชายบ๊ายบาย ไปช่วยสุดฤทธิ์ <laughs> ไปกลับบ้าน <laughs> กลับวัง กลับวังเวงกันดีกว่า อันนั้นคือชีวิตในโซเชียลนี่คือชีวิตจริงชีวิตจริงคือกลับวังเวงค่ะ เมื่อกี้อยู่ในวังปราสาท กลับวังเวงแล้วนะบ๊ายบาย